เอาครับผมวันนี้ก็สรุปรายได้นะครับตั้งแต่ผมออกมาวิ่ง ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ <coughs> 2 ทุ่ม ซึ่งเราก็วิ่งไปได้ทั้งหมด 21 งานนะครับนี่21 งาน ซึ่งไม่ได้ตามยอดนะนี่ถือว่างานเงียบนะครับ แล้วก็นี่ก็มาซื้อของกินนะครับ มาดูคอมบูผมก็จะมี ดักแด้นะครับ แล้วก็ แตงโมนะ ไม่รู้มันเข้ากันหรือเปล่า ไอ้นึงแบบติดเค็มเลยไอ้นึงติดหวาน นี่ครับผมโอ้โหยุงกัดโอ้โหจะกัดผมเลยนี่ครับ ผมยิ่งเป็นไข้เลือดออกอยู่ เนี่ยผม ก็ถือว่าวันนี้ไม่ได้ตามเป้านะครับเราต้องกลับไปพักผ่อนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน stream เดี๋ยวหาเกมนะครับกลับไปก็หาเกมดูนะครับ ว่าผมยืมใครได้บ้าง มันมีหลายคนนะครับที่ผมสามารถยืมได้นะครับผม รอดูได้เลยนะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย